ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มารับคนเข้าแคน SQ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะเลเวล 4 แล้วนะครับ เนี่ย ดูที่ประกาศได้นะครับ ดูที่ประกาศเสร็จแล้ว ไปดูที่ไอดีแคนกันครับ ไอดีแคนก็ตามนั่นเลย 1016487130 นะครับ แล้วผมจะทิ้งไอดีแคนไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ส่วนทัวร์นาเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ใครอยากได้บัตรสร้างห้องก็เข้ามาช่วยกันทำนะครับ ไม่อ่อนเกินประมาณ 3 วันเตะออกจากแคนนะ โอเค ตามนั้นนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวทิ้งไอดีแคนไว้ด้านล่างครับ